ไปว่า มันจะต้องไปทางไหนค่ะแต่ไปทางเดิมกลับทางเดิมค่ะเขาบอกแบบนี้ ค่ะ นี่นะคะ ไปกันเลยจ้า มาแล้วก็มาช่วยมามันทุก เขาบอกว่ากี่กิโลนะหนูถ้าจะถึง ฮะ ยิ้ม มานี่มาถ่ายนี่ให้หน่อย ค่ะเดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างกันค่ะว่าบรรยากาศมันเป็นยังไงเนาะ ตามมาเรื่อยๆค่ะ มันก็จะเป็นเหมือนเขาทำบันไดให้ขึ้นนะคะ มันก็ทางก็ไม่ได้ ยากหรือไม่ได้ง่ายสักเท่าไหร่ค่ะ ก็วันนี้คนเยอะเป็นพิเศษค่ะ เมื่อกี้ก็มัวแต่หลงดาก็เลยมาถึงค่ำมาถึงบ่ายเกือบบ่าย ที่นี่ก็ บรรยากาศมันก็เย็นนะคะมันไม่ได้ร้อน เพราะว่ามันมีแต่ป่าค่ะเดี๋ยวเราก็ไปชม ทางข้างหน้ากันค่ะว่ามันจะเป็นยังไง วางเลยหนู ไปค่ะเราจะไปดูไอ้ อะไรเนอะทุ่งดอกกระเจียวก่อนใช่ไหม ว่าเพราะว่าเราจะไม่ขึ้นเราจะไม่เดินขึ้นผาหามพดเดี๋ยวเราเดินลงเอาเนาะ มันเป็นความคิดของหนูยิ้มน่ะ หนูยิ้มตามมาเลยจ้าวันนี้เรามีตากล้องพิเศษเนาะเป็นหนูยิ้ม หนูยิ้มที่เป็นเจ้าของช่องนะคะก็ยังไม่เคยมีใครเห็นเจ้าของช่องสักทีเลย ตรงสองข้างทางก็ตอนนี้ก็ยังไม่ได้มี อะไรเฮ้ยยังไม่ได้มีดอกกระเจียวเลยค่ะ ก็น่าจะไปอีก ไกลอยู่ หนูจังหนูดูแผนที่มันไกลไหมหนู
อืม ไกลอยู่
มันก็น่าจะไกลอยู่เพราะว่า4 โล 5 4 กิโล 5 กิโล หนูวางก่อนเลย ไปค่ะ เกือบถึงแล้วค่ะ แต่ว่า ระหว่างทางก็มีแบบ ปลาหลอมปลาแหลมน่ะสงสัยมันใกล้จะหมดหนามันแล้วนะคะ นี่ค่ะเจ้าของช่องตัวจริง <laughs> ก็ ไม่ค่อยอยากโชว์ตัวค่ะเจ้าของช่อง นี่ค่ะเจ้าของช่อง เดี๋ยวเราไปชมกันว่า ยังไงนะ ก็เดี๋ยวจะถึงป้ายบอกทาง เดี๋ยวไปดูป้ายบอกทางกันว่าเขาบอกว่าอะไรเนาะ ค่ะเราไปดูป้ายบอกทางกันว่ามันคืออะไร อ๋อทางขึ้นผามันก็เป็นสองทางขนานกันแบบนี้ เนาะใช่ไหม นี่ค่ะป้ายแล้วขึ้นผาไปทางนี้ก็ได้ ไปนะคะ อ๋อนี่ทุ่ง เขาเข้าทางนี้ก็ได้นี่นะ ทุ่ง เดี๋ยวแป๊บนึง ทุ่งบัวสวรรค์ อีกเท่านี้ทุ่งบัวสวรรค์4ทุ่งบัวสวรรค์1อีก2 กิโล ก็ ไปค่ะยังไงก็ต้องไปมาถึงแล้ว ไกลขนาดไหนก็ต้องไปค่ะ ไป